กลับเข้ามาช่วงนี้นะคะ จับตากรณีสีกากอล์ฟกันนิดหนึ่งแหมเขย่าวงการสงฆ์สุดๆ
โอ้โหนี่สุดท้ายก็จบแล้วครับจบในเฟสแรกนะ
เมื่อวานนี้บิ๊กเต่า
โดนควบคุมตัวไปแล้ว
นำตัวไปคุมตัวถึงบ้านเลยนะคะ
นะฮะ โดนไปตอนนี้โอ้โหข้อหานี่ 7-8 ข้อหาแล้วนะ
ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยสะเทือนวงการสงฆ์สะเทือนประเทศไทยว่ากันอย่างนั้นแหละครับ
ถึงขนาดเมื่อวานนี้นะคะในช่วงหัวค่ำนะคะได้มีราชกิจจานุเบกษาประกาศออกมาก็คือยกเลิกการให้สมณศักดิ์
ใช่
ของพระที่ได้มีคำสั่งโปรดเกล้าก่อนหน้านี้ 81 รูป
ใช่ ก็คือ ยกเลิกพระบรมราชโองการประกาศสถาปนาสมณศักดิ์
ค่ะ
แล้วก็รวมทั้งตรงนี้แหละครับท่านผู้ชม
การพระราชทานสัญญาบัตรในการตั้งสมณศักดิ์เพราะฉะนั้นเราจะคุยเรื่องนี้กับดร.ประยุทธ์ประเทศเสนานะคะท่านเป็นนักกฎหมายและรองประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมหรือว่ามหาหมีนะคะตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ครับ ครับก็สะเทือนเลื่อนลั่นทีเดียวนะท่านดร.ประยุทธ์ มหา
โอ้โหเป็นในรอบ50 ปี100 ปีเนี่ยไม่เคยเกิดเรื่องที่ใหญ่ ขนาดนี้กับวงการพุทธศาสนาในบ้านเราเลยครับเป็นเรื่องที่สั่นสะเทือนศรัทธาชาวพุทธมากเลยครับ
ค่ะ
อืมนะ
และรวมไปถึงที่มีคำสั่งโปรดเกล้ายกเลิกการตั้งสมณศักดิ์ก็ไม่เคยมีแบบนี้ใช่ไหมคะ
ไม่เคยมีครับเนื่องจากว่าอย่าลืมว่าเรื่องการแต่งตั้งสมณศักดิ์แล้วก็สถาปนาสมณศักดิ์ในประเทศไทยเนี่ยเป็นพระราชอำนาจโดยตรงเพราะฉะนั้นพระมหากษัตริย์
ใช่
ของเราเนี่ยในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐก็คือทรงปกครองทั้งสังฆมณฑลแล้วก็ราชอาณาจักรด้วยเนี่ย
ค่ะ
อืม
ถ้ามีอะไรที่กระทบเบื้องพระยุคลบาทแล้วทรงมอง เล็งเห็นว่าประชาชนเนี่ยสะเทือนจิตใจในเรื่องที่เกี่ยวกับคณะสงฆ์เนี่ย บางอย่างที่จะต้องยกเลิกไปก่อนเนี่ยพระองค์ก็ไม่นิ่งนอนใจครับไม่นิ่งนอนพระทัยในการที่จะรีบ
ครับ
มีพระบัญชาครับผม
ไปดูรายชื่อแล้วก็ลำดับที่เป็นข่าวคือลำดับที่21น้องเหมียว
ค่ะ
พระปริยัติธาดาใช่ไหมท่านมหาหมี นะฮะ
ใช่ครับลาสิกขาไปแล้วฮะ
ลาสิกขาไปแล้วอันนี้วัดอะไรครับ
อืม
ครับผม พระปริยธาดานี่ สังกัดวัดถ้าจะไม่ผิดวัดกัลยาณมิตรฮะแต่ว่าต
วัดกัลยาณมิตรใช่
อนที่มีเรื่องเนี่ยท่านออกไปแล้วตอนนั้นที่ไปสัมภาษณ์พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมกวีเจ้าคณะภาค3เจ้าอาวาสนั่นนะฮะท่านก็บอกว่าไม่อยู่แล้วนะฮะแต่ท่านก็ไม่ได้ให้ข่าวมากไปกว่านี้ตามที่เป็นข่าวครับสังกัดวัดกัลยาณมิตรครับ
อืม
นี่แหละครับก็มันมีมลทินไปหมดเลยนะ คล้ายๆว่ารูปเดียวคนเดียวนี่
ครับผม
รูปนี้นะ
ก็คือเรื่องมันเคยมีมาแล้วครับพี่สำราญครับก็คือเรื่องพระพุทธศาสนาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับก็คือตั้งแต่เราสืบทอดพุทธเถรวาทมาตั้งแต่ปฐมสังคายนาครั้งที่1หลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานได้3
ครับ
เดือนใช่ไหมครับเรามีการสังคายนาในโลกเนี่ยถึง9 ครั้งนะฮะ
อ๋อ
นับเฉพาะครั้งที่8ที่9เนี่ยที่เชียงใหม่ก็คือในสมัยพระเจ้าติโลกราชเมื่อ 1600 พุทธศักราช 1600 แล้วก็ใน
อืม
ตอนต้นรัตนโกสินทร์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเนี่ยทรงรวบรวมพระไตรปิฎกสังคายนาครั้งที่9นะครับ
อืม
ในขณะที่มีการสังคายนาก่อนหน้านั้นนะครับมันจะเป็นช่องว่างทั้ง9ครั้งมันจะมีช่องว่างครับเหมือนกบกระโดดนะครับ
ครับ
มันโดดเป็นช่วงๆไอ้ที่เป็นช่องว่างตรงนั้นน่ะคือความเหลวแหลกความหย่อนยานแล้วการประพฤติปฏิบัติที่นอกรีตนอกรอยของพุทธบริษัท
อืม
ไม่ว่าเป็นพระภิกษุสามเณรเองแล้วก็อุบาสกอุบาสิกาทุกเหล่าพอย่อหย่อนปั๊บเนี่ยเจ้าฟ้ามหากษัตริย์และผู้มีอำนาจในบ้านเมืองร่วมกับคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนก็ร่วมกันสังคายนาทีหนึ่งครับซึ่งตรงเนี้ยมันก็น่าจะเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ต้องมาฉุกคิดกันว่ามันถึงเวลาหรือยังครับนับตั้งแต่สังคายนาครั้งที่9มาตั้งแต่สมัยต้นรัชกาลต้นราชวงศ์นะฮะ
อ๋อ
จนปัจจุบัน ยังไม่มีการสังคายนาพระธรรมวินัยที่เป็นเรื่องเป็นราวและที่สำคัญที่สุดก็คือกฎหมายที่จะมา
อืม
ป้องกันแล้วก็กำราบพระในการที่จะไม่ให้กระทำความผิดทางโลกเนี่ยรวมถึงกำราบและป้องปรามอุบาสกอุบาสิกาที่จิตใจไม่ค่อยดีหรือมีจิตเถยจิตในการที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับเงินผลประโยชน์แล้วก็ พระในเชิงชู้สาว
ครับ
ซึ่งเป็นความผิดตามพระธรรมวินัยด้วยตามกฎหมายบ้านเมืองด้วยแต่เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยความผิดปาราชิกฐานปฐมปาราชิกคือเสพ
อ่า
เมถุนกสีกาเนี่ยไม่มีกฎหมายเอาผิดครับพี่สำราญ
เอาเลย
ก็เลยกลายเป็นช่องว่างที่เขาไม่เกรงกลัวแต่ในอดีตมีนะฮะในอดีตมีตั้งแต่สมัยอยุธยาต้นรัชกาลจนถึงรัชกาลที่6 ในสมัยรัชกาลที่6พระองค์ได้เห็นว่าเอ๊ะ
อืม ครับ อืมอืม
คดีที่พระเสพเมถุนกสีกาเนี่ยขึ้นศาลทางโลกเยอะมาก แล้วตุลาการผู้พิพากษาทางคดีเนี่ยท่าน เป็นตุลาการทางโลกไม่มีความรู้เรื่องพระธรรมวินัยในการที่จะเอาผิดพระที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นปฐมปาราชิกคือเสพเมถุนกับสีกานั้นน่ะหาประจักษ์พยานที่มายืนยันลำบาก
ครับ
ก็ยกเหตุความสงสัยก็ปล่อยพระเหล่านั้นนะครับที่เป็นปาราชิกหรือต้องสงสัยว่าปาราชิกนั่นนะฮะปล่อยเข้ามายังคณะสงฆ์ให้มา
ครับ
ทำความอะไรต่างๆสร้างความเสียหายได้เหมือนเดิมทรงเล็งเห็นว่าถ้าอย่างนั้นเสียไหนก็ให้คณะสงฆ์พิจารณากันเองครับผม
ดังนั้นเฉพาะหน้านี่ มหาหมีคงเห็นด้วยที่เขาจะกำหนดโทษนะน้องหมิว นะเสพเมถุน อะไรต่างๆเหล่านี้อย่างที่พศกำลังทำกันอยู่ตอนนี้นี่เห็นด้วยไหม
พี่สำราญครับ
เอาเฉพาะหน้าเนี่ย
พี่สำราญครับ
อ่า
ผมเฉพาะหน้าเนี่ยคือเรื่องเนี่ย มูลนิธิทนายกองทัพธรรม
อ๋อ
ผมกับทนายอนันต์ชัยเนี่ยพูดเป็นคนแรกเลยครับ
อ๋อ
ว่ามันจะถึงเวลาหรือยังเราพูดตั้งแต่ 7-8 เดือนที่แล้วนะฮะตั้งแต่ยังไม่เกิดเหตุนี้ครับ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยมีคนมาร้องเรียนที่มูลนิธิร้องเรียนที่สำนักพุทธแล้วก็คณะสงฆ์ก็ร้องให้ช่วยเกี่ยวกับเรื่องปฐมปาราชิกแล้วไม่มีพยานหลักฐานชัดเจน
อ่า
ผมพูดในหลายรายการนะฮะผมให้ความเห็นในเชิงกฎหมายว่า
ครับครับ ครับ
น่าจะถึงเวลาแล้วที่จะมีการรื้อฟื้นกฎหมายในการเอาผิดพระที่กระทำความผิดทั้งพระทั้งสีกา
ใช่ใช่
ทำแบบประเทศลาวก็ได้ครับลาวเขามี เขามีบทบัญญัติชัดเจนว่าเอาผิดติดคุก5 เดือนถึง3 ปีแล้วก็มีปรับสินใหม่ด้วยทั้งจำทั้งปรับแล้วก็สีกาแล้วก็ญาติมิตรของสีกาที่สนับสนุนก็มีความผิดด้วยแต่ต้องพิสูจน์เจตนาเพราะฉะนั้นในเหตุการณ์เฉพาะหน้าตรงนี้ฮะ
ครับ
พอคณะสงฆ์โดยมหาเถรสมาคมแล้วก็สำนักพุทธนะฮะบูรณาการแล้วก็ร่วมกันยกร่างขึ้นมาเนี่ยครับผมเห็นด้วยนะฮะ
เห็นด้วยนะ
แต่ว่าโทษเนี่ยก็ต้องมาดูกันว่าจะหนักเบาหรือจะพิสูจน์พิเจตนายังไงเพื่อเป็นการเปิดปิดช่องในการที่จะพระถูกกลั่นแกล้งนะฮะ หรืออุบาสกอุบาสิกาถูกกลั่นแกล้งว่ามีสัมพันธ์กับพระโดยมิชอบ
อืม ครับ
เราก็ต้องมาดูตรงนี้แต่เห็นด้วยอย่างยิ่งฮะครับผม
ครับ
อืม
ก็ แหมแต่โทษก็ว่ากันอีกทีนะแต่แค่ไหนอย่างไรนะฮะ
อืม
ครับหนักเบาต้องมาว่ากันฮะโดยพฤติการเพราะว่าถ้าผมมองว่า7 ปี 7 ปีก็หนักอยู่นะครับพี่สำราญเยอะอยู่เพราะว่าจะกลายเป็นโทษที่ความผิดเกี่ยวกับเจ้าพนักงานเพราะว่าอย่าลืมว่าพระมีอยู่2สถานะ
หนักใช่ไหม
ค่ะ
1สถานะถ้าเป็นพระธรรมดาเนี่ยก็เป็นลูกวัดธรรมดา
ค่ะ
แต่ถ้าพระมีตำแหน่งทางปกครองตั้งแต่เจ้าวาด รองเจ้าวาดผู้ช่วยเจ้าวาดไล่เลียงขึ้นไปเป็นเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดไล่เลียงเจ้าคณะใหญ่เจ้าคณะหนมสมหาเถรสมาคมขึ้นไปถึงเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเป็นเจ้าพนักงานตามมาตรา 45 ของพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี 05 ที่บอกว่าพระภิกษุที่มีตำแหน่งทางปกครองนั้นนะฮะ
อืม
เป็นเจ้าพนักงานตามความในประมวลกฎหมายอาญานั่นหมายถึงว่าตัวท่านเองนะครับจะต้องถ้ากระทำความผิดหรือประพฤติมิชอบเนี่ยจะต้องเข้าข่าย157หรือ151หรือ147ที่โดนเนี่ยฮะที่วัดชูจิต โดนกล่าวหาว่าเป็นเจ้าพนักงานเบียดบังทรัพย์แล้วก็สีกากอฟเนี่ยโดนมาตรา86ก็คือเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานแล้วก็ได้เลียงไปมูลฐานฟอกเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยความผิดในฐานะเป็นเจ้าพนักงานเนี่ยก็พอได้อยู่ว่าตั้งแต่5
อืม อืม
ปีถึง20 ปี 7-8 ปีถือว่าไม่เยอะแต่ถ้าเป็นพระธรรมดาแล้วทำปฐมปาราชิกเนี่ยแล้วโดนถึง7 ปีเนี่ยผมก็ว่าหนักอยู่ครับ หนักอยู่ก็ต้องมาพิจารณาดูว่าควรจะ3
อืม อ่า
ปี5 ปี4 ปีหรืออะไรต่างๆแล้วก็ศาลเขาก็จะดูพฤติการในการกระทำความผิดว่ายังไงเจตนามากน้อยอะไรยังไงอาจจะมีการรอลงอาญาหรือลดโทษอะไรก็ว่ากันไปครับแต่ว่าถ้าตั้ง1
อืม
ถึง 7 ปีเนี่ยผมก็ว่า1 ปีเนี่ยพอได้3 ปีพอได้5 ปีพอได้แต่ถึงขนาด7 ปีเนี่ย
ครับ
ผมก็ว่ายาแรงอยู่นะครับ
ที่ดร
แต่ถามว่าถ้าจำเป็นต้องทำก็ต้องทำ
ที่ดรมหาหมีพูดมาตอนต้นก็คือจะสังคายนาเขาเรียกอะไรนะชำระเหรอชำระสสางกันครั้งใหญ่นี่
ครับผม มีสองอย่างครับวิสลานครับ พระเราเนี่ยพุทธศาสนาเทวะเราอยู่กับ3สิ่งครับ
อ่า
สมเด็จมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสตรัสไว้ชัดว่า1อยู่กับหลักพระธรรมวินัย2 อยู่หลักกฎหมายบ้านเมือง3อยู่กับจารีตประเพณีเพราะฉะนั้นเวลาพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งหรือคณะสงฆ์หรือเป็นกลุ่มพระอย่างปัจจุบันเนี่ยที่ถูกกล่าวหาและถูกดำเนินคดีฐาน
อ่า อืม
กระทำความผิดนั้นเนี่ยแบ่งเป็น2 1ผิดพระธรรมวินัยต้องจับสึก นะฮะอย่างที่เขาทำกันอยู่เนี่ยก็คือลาสึกด้วยเจตนาอะไรก็แล้วแต่2หลังจากสึกแล้วถ้าไปยุ่งเกี่ยวกับเงินวัดมีความผิดทางโลกก็ต้องมาถูกดำเนินคดีเพราะฉะนั้นในการสังคายนามี2อย่าง1สังคายนาพระธรรมวินัยครับ
ทำวินัย
พระธรรมวินัยณปัจจุบันเนี่ยพี่สำราญสังเกตดูครับในห้วงระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา มีการกล่าวหาว่าพระก็ดีคฤหัสถ์ฆราวาสก็ดีมีการสอนทำผิด
ครับ
มีการพูดแล้วบิดเบือนมีการสอนแล้วก็ทำให้ประชาชนลุ่มหลงในเดรัจฉานวิชานู่นนั่นนี่
ค่ะ
ดูแล้วมันเป็นตันตระมันเป็นลัทธิที่ไม่ใช่พุทธศาสนาตรงนี้คือหลักเกณฑ์ว่า
ธรรมวินัยสองกฎหมายสงฆ์เหรอหรือยังไง
ธรรมวินัยกฎหมายสงฆ์สองอย่างครับ
กฎหมายสงฆ์สองอย่าง
กฎหมายสงฆ์และกฎหมายบ้านเมืองครับคำว่ากฎหมายแยกเป็นสองคือกฎหมายสงฆ์และกฎหมายบ้านเมืองในส่วนที่จะเอามาผิดที่เขากำลังร่างขึ้นมานี่แหละฮะ
และกฎหมายบ้านเมือง
ค่ะ
อืม
ครับ
เอ๊ะมหาหมีคะจนตอนนี้เนี่ยก็ยังมีแชทหลุดออกมาเรื่อยๆเลยนะคะระหว่างสีกากอฟแล้วก็อดีตพระต่างๆมีทั้งสึกแล้วนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นไปได้ไหมคะว่าช่องทางการติดต่อระหว่างพระกับ
ใช่ครับ ฮะฮะ
ฆราวาสมันง่ายเกินไปพระบางคนมี Facebook เล่น LINE เล่นโซเชียลฉ่ำกว่าประชาชนอีกนะคะ
โอ้เรื่องนี้นะครับต้องคิดถึงคำพระเดชพระคุณพระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนฮะ
ว่า
หลวงตาท่านพูดเรื่องนี้ไว้ตั้งแต่ปี2541ครับ ท่านพูดไว้เลยว่าโทรศัพท์เนี่ยในอนาคตจะทำลายพระสงฆ์ทำลายคณะสงฆ์
อืม
เพราะว่าโทรศัพท์เนี่ยนำมาทั้งสิ่งดีและสิ่งชั่วร้ายครับพี่สำราญครับ
ครับ ครับ
จริงครับเพราะว่าสิ่งดีก็เข้ามาสิ่งชั่วร้ายก็เข้ามาเพราะฉะนั้นพระเนี่ยนะฮะเป็นลูกชาวบ้านมาบวชถ้าท่านยังเป็นสมมุติสงฆ์และไม่ใช่พระอริยเจ้าเนี่ยนะฮะสิ่งชั่วร้ายเข้ามาได้ท่านก็ดูเหมือนที่ชาวบ้านเขาดูพอดูไปปั๊บเนี่ยจะเข้าหลักเกณฑ์ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าสิ่งที่พระบวชเข้ามาก็คือเว้นจากการอยู่ครองเรือนเป็นอนาคาริกและประพฤติพรหมจรรย์จะต้องเว้นจากกามให้ระมัดระวังการรักผู้หญิงและเกี่ยวข้องกับมาตุคามคือผู้หญิง
อืม อืม
พระอานนท์ทูลถามพระพุทธเจ้าว่าจะปฏิบัติเยี่ยงไรต่อสตรีพระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าเห็นอย่าพบถ้าจำเป็นต้องพบแล้วพระพุทธเจ้าข้าอย่าพูดด้วยถ้าจำเป็นต้องพูดด้วยอย่าเกิน6คำแล้วถ้าจะเกิน6คำจะทำอย่างไรพระพุทธเจ้าข้าต้องมีสติและสัมปชัญญะนั่นหมายถึงว่า3อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เมื่อ
อืม
2,000 กว่าปีก็คือ1พระภิกษุต้องไม่สังสักขะสังสักขะแปลว่าอย่าไปเกี่ยวข้องกับคฤหัสถ์จนเกินงาม
อืม
เพราะว่าพอสังสักขะเกี่ยวข้องปั๊บนำไปสู่วิสาสะคือคุ้นเคยพอคุ้นเคยกันก็หยอกล้อเล่นหัวกันนำไปสู่สิ่งสุดท้ายที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าโอตาระ โอตาระก็คือยังลงสู่ความรักความชอบและนำไปสู่กามารมณ์กามราคะและก็เสพกาม
ครับ สุดท้ายก็
เพราะฉะนั้น3สิ่งนี้ต้องตัดวงจรและนำไปสู่ปาราชิกครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ดังนั้นนี่ ถ้าจะห้ามใช้โทรศัพท์มือถืออย่างนี้นี่ตัดเลยได้ไหมมันจะโหดร้ายไปไหม
นะ ผมไม่ยากครับเพราะว่ามันเลยช่วงระยะเวลานั้นมาแล้วครับแต่ว่า
ยากนะ อ่ะละ
พระเองนะฮะท่านจะต้องรู้ในสิ่งที่ท่านรู้ว่าท่านเป็นใคร
ค่ะ
ท่านบวชเข้ามาเพื่ออะไรแล้วที่สำคัญเนี่ยคือกราบเรียนอย่างนี้ครับว่าคณะสงฆ์ฝ่ายปกครองเองครูบาอาจารย์เองพระอุปัชฌาย์เองก็ปล่อยปละละเลยจนมีคำกล่าวที่ว่าอุปัชฌาย์เป็ดไข่แล้วทิ้งที่จริงหลักในการดูแลสัตธิวิหาริกหรืออันเตวาสิกหรือพระภิกษุสามเณรเนี่ยหลังจากบวชให้ท่านแล้วเนี่ยอุปัชฌาย์ต้องตามดูครับตามอบรมสั่งสอน
ครับครับ
คณะสงฆ์เวลามีชาวบ้านร้องเรียนเข้ามาเนี่ยจะต้องมีการตรวจสอบแล้วก็ดำเนินอธิกรณ์ให้ชอบถ้าเนื้อร้ายตรงไหนไม่ชอบตัดทิ้งเลยครับตั้งแต่ต้นลมครับผม
โอเค เอา สุดท้ายท่านมหาหมีนี่ insight หน่อย
ครับ
มีอีกไหมมี
ครับผม
สีกากอบเวอร์ชั่นต่อไปมีอีกไหมท่านคิดว่า
ผมว่าไม่จบครับ
ไม่จบนะ
ผมว่าจบสีกากอท่านนี้เนี่ยนะครับฝีหนองแตกในคณะสงฆ์จะออกมาอีกจะมีสีกากอสีกาขอสีกางอสีกากอตราบใดก็แล้วแต่ถ้า
อืม โอ้โห อืม
ระบบต่างๆยังเข้าไปถึงพระภิกษุสามเณรได้พระภิกษุสามเณรก็คือลูกชาวบ้านครับผมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องช่วยกันครับผม
โอเคครับครับ เอาละครับ ก็ต้องติดตามนู่นด้วยนะศูนย์อะไรนะบำรุงพระพุทธศาสนาข
ของ CB ของสอบสวนกลางครับผม
องสอบสวนกลาง นี่เพิ่งตั้งเมื่อวานซืนเนี่ยนะ ขนาด
อันนั้นเป็นปลายเหตุครับท่านอันนั้นเป็นปลายเหตุ
นั่นแหละแต่ก็ จะได้เห็นฝีเห็นหนองกันตรงนั้นอีกทีหนึ่งเพราะจะมีคนแจ้งไปเยอะทีเดียวอ้าวโอกาสหน้ารบกวนท่านดรใหม่นะครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับยินดีครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ดร. ประยุทธ์ประเทศเสนานะคะมหาหมีนั่นเองค่ะโอ้โหท่าน สัมภาษณ์ท่านกี่ครั้งนะท่านก็คือแม่นในแบบโอ้โหหลักการมากๆ
คือโอ้ยทำดุษฎีนิพนธ์เรื่องนี้มาเรื่องแบบนี้
แต่น่าตกใจนะคะมหาหมีบอกว่าศรีกาก็ไม่ใช่คนสุดท้ายแน่นอนกับเรื่องนี้นะคะเอาล่ะจะไปจบที่ตรงไหนจะสึกพระจนหมดเลยหรือเปล่านะคะที่หลายคนเขาก็กังวลกัน
ใช่
ต้นอยากไปสมัครงานบริษัทอะ ต้นอยากมีรถ ต้นอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อาจจะได้สบายด้วย ขอโทษนะครับคุณลูกค้า
กระจอกยังไม่พอ แถมยังโง่อีกนะเนี่ย ความรักของเราอะ
โอ้ยไอ ต้นไม่อยากอยู่แบบนี้แล้ว ต้นอยากสบายอะไอ